วันนี้จะมา ฉีดยาลูกแกะนะคะ แล้วก็กรอกยาแม่แกะด้วย ยาฆ่าพยาธินะคะ ก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะทุกคน หุยหุยวันนี้เรามีน้องหมาทั้งหมด4ตัวด้วย มีน้องจิมมี่ด้วย3ขาของเรา นี่น้องยังทำงานได้เหมือนเดิมนะคะ เรายังให้น้องทำงานเหมือนเดิม ยังไม่ปลดเกษียณนะเฮ้ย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 
Come here. Debbie, come here. Debbie, here. Debbie, here. Here. Here, Deb.
ลูกแกะน่ารักมาก
Deb. Here, Deb.
เฮ้ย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 แกะพวกนี้จะ เป็นแกะพันธุ์นะคะ
Bundy, here. Bun, go up.
แกะพวกนี้จะขนร่วงเองนะคะ เราไม่ต้องตัด ขนนะคะ
Up, Bun.
นี่เหมือนตัวนี้กำลังจะร่วงยังไม่หมดนะคะ
Well done. Good girl, Bun. Good girl, Bun. Up, Bun. Good girl.
Come on. Sorry. <laughs> Sorry. Go, go. Let Chippy get in. Hui, hui, hui. Pushing, pushing. Chippy. Oh. Up, up, Bundy, up, up, up. Come on.
Bun, way up. Bun, go up. Bundy, here. Up. Up, Bun. Get up. Hero, hero, hero. Hero, hero. Stop, Bun, here.
That's it? You're going to fill them up more?
Mate, up out of the way. Come over here. Come over here, mate. Come over here. Jimmy, go back. Debbie, here.
I should put them out. <laughs> Hui, hui, hui.
I'll just have to do these first, mate.
Hey.
Just have to do these first.
Okay.
Come here, dog.
ลูก แกะไม่แต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
Come here, dog. Here, Deb. Here, Deb. Here, Deb. Come here. Oi! Come here.
Come on, doggy. Come here. Come on, Bundy. Bundy, come here. Bundy, come here. Come here.
ตอนนี้ก็คือกำลังจะแยกแม่แกะกับลูกแกะอยู่นะคะทุกคน
No, I want Jimmy and Bundy back here. They'll have these ones pointing the right way when we finish.
Which one?
Bundy, come here.
ตัวนี้คือ กำลังหัดนะคะ
Bundy, come here. Good girl, come on.
So what you gonna do with that?
We'll see.
You push them up here? วันนี้อากาศดีนะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ประมาณ 10 องศามั้งคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวของออสเตรเลียเนาะ ทุกปีหน้าหนาวของออสเตรเลียก็จะเป็น season ที่ลูกแกะคลอดนะคะ ปีนี้เรามีลูกแกะคลอดพร้อมกันทั้งหมดประมาณเกือบ 2,000 ตัว แต่ว่ามันจะเป็น 2 รุ่นนะคะ อันนี้คือรุ่นแรก รุ่นที่2 ตอนนี้กำลังคลอดอยู่นะคะ กำลังอยู่ในแปลงรอคลอด พวกนี้ก็คือโตแล้วจะให้วัคซีนรอบที่2แล้วนะคะ โอ้ <laughs> ไปแล้ว
Sit. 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 Sit.
Good job.
Back.
Okay, ready? ไป go. ตอนนี้จะแยกแม่แกะกับลูกแกะก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กรอกยาแม่แกะแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ลูกแกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Go go go. เฮ้ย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  Bundy, come here. Where is Bundy?
Tied up.
อ่าโอเคเฮ้ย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  Stuck. เฮ้ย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 โอเค วิธีแยกลูกแกะก็จะเนี่ยค่ะ ไล่เข้าคอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แยกแม่กับลูก แม่ไปประตูขวาลูกไปประตูซ้ายนะคะ Did you open the over there? Look like she not walking. They stuck over there. Oh, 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 oh.
วิธีการแยกลูกแกะ
Let her off the rope.
ฮะ
Let her off the rope.
Why? Hang on. Hang on.
Leave that there, just don't let her off it.
Come on, Debbie, Debbie, stop. เดี๋ยว hang on. I can't open this gate. อ๋อเดี๋ยวนะคะก่อนวางก่อนวางก่อน โอเค ไปต่อ Come on, Chibi. Stop, stop. No, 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 no. Get out over there. Yep. เอาติดติดอ๋อ
Stay there, mate.
ไปแล้วนะคะ อันนี้คือแยกเสร็จแล้วตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นลูกนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นแม่ฝั่งใกล้ Debbie, come here. Debbie. Debbie, come here. Come on. Loli, Debbie on the way. ดูตัวนี้มองกล้องด้วย แกะพวกนี้เวลาหน้าหนาวนะคะ ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็กรอกยาฆ่าพยาธิบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนเช้านะคะ มันจะมีพวกน้ำค้างใช่ไหม เวลาเขากินหญ้าที่เป็นมีน้ำค้างอ่ะ เขาจะได้พยาธิเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องกรอกยาฆ่าพยาธิบ่อยมากค่ะช่วงนี้ ด้านนู้น Go, go, go. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย Go, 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 go. แกะพวกนี้ทั้งหมด แกะทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแกะพันธุ์เนื้อนะคะ เป็นแกะพันธุ์ใหม่ของออสเตรเลียนะคะ เป็นแกะที่ ขนจะร่วงเองนะคะ เราไม่ต้องตัดขนเนาะทุกคน แกะพันธุ์นี้ไม่ต้องตัดขนนะคะ แกะจะร่วงเอง นี่ค่ะ เป็นพันธุ์เนื้อพันธุ์ใหม่ของออสเตรเลียนะคะ ที่เพิ่งออกมา เขาผสมพันธุ์ออกมา เราก็เพิ่งมีแกะพันธุ์นี้ได้ ปีนี้เข้าปีที่2นะคะ สตาร์ท โอเค เดี๋ยวไปเอา เปิดให้แม่แกะออกก่อนนะคะ แม่แกะติดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ค่ะ ไปดูแม่แกะกัน อันนี้ลูกแกะนะคะ เราต้องแยกแม่กับลูกออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฉีดวัคซีนให้ลูก แล้วก็เดี๋ยวแม่แกะก็จะต้องกรอกยาฆ่าพยาธินะคะ อันนี้คือแม่ของเขานะคะ แกะพันธุ์นี้ก็คือขนจะร่วงเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องตัดขนนะ เพราะว่าเขาเป็นแกะพันธุ์เนื้อด้วย เปิดก่อน เปิดประตูให้แกะก่อน นี่ค่ะ โรซี่ come here โรซี่ come here นี่ค่ะ อันนี้คือแม่แกะนะ อันนี้คือลูกแกะ ลูกแกะน่ารักมาก ทุกคนดู มีแต่ตัวขาวๆ นี่